ขอความกรุณา FC อยากมีพื้นที่ส่วนตัวไบร์ทวินโดนตามติดเผยเกรงใจคนในครอบครัวค่ะโดนตามติดในทุกๆที่ค่ะหนุ่มไบร์ทลั่นยังไม่อยากย้ายที่อยู่หนุ่มวินก็โอดไม่ค่อยมีใครอยากไปไหนด้วยสองคู่จิ้นเนี่ยฟินรอบโลกวอนขอพื้นที่ส่วนตัวเพื่อชาร์จพลังมาเจอกับแฟนๆทุกงานแบบเต็มที่สักหน่อยค่ะแม่เรียกได้ว่าท่ามกลางความโด่งดังแบบนี้และความรักที่แฟนคลับมีต่อเขาเปรียบเสมือนพลังขับเคลื่อนให้ศิลปินมีแรงและกำลังใจในการทำงานอย่างมีความสุขแล้วค่ะสามารถตั้งรับกับอุปสรรคต่างๆที่อาจจะเข้ามาเมื่อไหร่ก็ได้ซึ่งสำหรับนักแสดงวัยรุ่นสุดฮอตฮิตจักรวาลอย่างหนุ่มไบร์ทวชิรวิชญ์และหนุ่มวินเมธวินแฟนคลับมีความแบบว่าอินฟินจากละครขั้นกูตามออกมาขยี้ในชีวิตจริงจนทุกๆงานที่ทั้งสองไปโชว์ตัวนั้นไบร์ทวินจะได้รับความรักจากแฟนคลับแบบเต็มเปี่ยมล้นหัวใจทั้งสองฝ่ายแบกความสุขกลับบ้านไปเต็มคันรถจ้าเรียกได้ว่าศิลปินหนุ่มทั้งสองคือแหล่งรวมพลังบวกของเหล่าแฟนคลับแบบแท้จริงแต่กับความสุขที่แฟนคลับทั้งหลายได้รับกลับไปอาจจะมีบางสิ่งที่สองหนุ่มรู้สึกอึดอัดใจอยู่บ้างค่ะก็คือการตั้งรับกับแฟนคลับบางส่วนที่ติดตามหนุ่มๆไปแทบทุกที่แม้กระทั่งที่พักกับล่าสุดในงานไบร์ทวิน Heart to Heart Exclusive Party โดยหนุ่มไบร์ทวชิรวิชญ์ชีวอารีควงคู่จิ้นสถานโลกอย่างหนุ่มวินเมธวินโอภาสเอี่ยมขจรมาร่วมงานด้วยค่ะจึงขอจ่อไมค์ถามถึงแฟนมีตติ้งออนไลน์กับแฟนคลับปินน้อยที่เพิ่งจะจบไปรวมถึงประเด็นแฟนคลับที่เกิดขึ้นกับทั้งคู่โดยสองหนุ่มผู้น่ารักกล่าวกับกรณีนี้ค่ะว่าล่าสุดเนี่ยแฟนมีตติ้งออนไลน์กับแฟนคลับฟิลิปปินส์เป็นยังไงบ้างหนุ่มวินก็บอกว่าเป็นแฟนมีตติ้งแรกของพวกเราครับที่พูดภาษาอังกฤษกันทั้งไลฟ์เลยรู้สึกเก่งไปอีกขั้นหนึ่งครับและหนุ่มไบร์ทก็บอกว่าคือแฟนๆฟิลิปปินส์ก็น่ารักมากๆบางคนที่ได้คุยกันผ่านซูมเฉยๆเนี่ยเขาก็แบบดูดีใจมากๆที่ได้เจอพวกเราแล้วเราก็รู้สึกดีใจเหมือนกันครับที่ได้พาความสุขให้กับพวกเขาเกิดขึ้นเล่าโมเมนต์ซึ้งๆกับแฟนๆหน่อยสิวินก็บอกว่ามีแฟนท่านหนึ่งครับขึ้นจอมาแล้วแบบว่าร้องไห้เลยผมก็ร้องไห้ตามแต่ว่าคุมไว้ก่อนดีกว่าและหนุ่มไบร์ทก็บอกว่าคือเขาเหมือน feel ว่าซีรีส์ของพวกเราเนี่ยช่วยในเรื่อง paranoid ในเรื่องของเป็นโรคซึมเศร้าในช่วงโควิดทำให้เขามีความสุขขึ้นได้เราก็ซึ้งเหมือนกันครับที่เรามีค่ากับพวกเขาได้มากขนาดนั้นแฟนๆตอบรับขนาดนี้จะมีแฟนมีตติ้งออนไลน์กับประเทศอื่นอีกไหมวินก็บอกว่าทางผู้ใหญ่ก็มองไว้เหมือนกันครับแต่ว่าต้องดูว่าผู้ใหญ่ทางช่องเนี่ยจะว่ายังไงหนุ่มไบร์ทบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยน่าสนใจนะครับถ้ามีอะไรให้ติดตามเดี๋ยวเราจะรีบแจ้งทันทีเลยจริงๆอยากเจอแฟนๆทุกประเทศเลยครับเรารู้สึกว่าแต่ละประเทศเนี่ยก็จะมีความน่ารักของเขาเราก็อยากสัมผัสกับพวกเขาด้วยเหมือนกันมีแฟนๆประเทศอื่นๆมาเรียกร้องไหม ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันครับ กับยอด follower ใน ไอ จี ไบร์ทเนี่ยทะลุไป หก ล้านแล้วนะ ดีใจครับ คือมันจะช้า ปีนี้มันเป็นปีที่ขึ้นแบบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ล้านเลย เรารู้สึกดีใจ มันมาถึงจุดนี้เนี่ย เราตั้งใจทำแบบต่อไปให้ดีที่สุดครับ คิดว่าจะพุ่งไปถึง สิบ ล้านไหม หนุ่มไบร์ทก็บอกว่า รู้สึกว่าเราจะต้องตั้งใจมากขึ้นครับ ถ้าไปให้ถึงตรงนั้น ผมจะตั้งใจทำผลงานที่ได้รับเนี่ยให้มันดีขึ้นเรื่อยๆ ขอบคุณแฟนๆที่เข้ามาแสดงความยินดีครับ ถามว่าจะทำอะไรพิเศษให้แฟนๆไหม เดี๋ยวเจอกันวันเกิดผมครับ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนี้จะมีไลฟ์กับแฟนๆใน ไอ จี ส่วนตัว ไลฟ์นี้เนี่ยจะเป็นของขวัญรวมถึงงานคริสต์มาสวันเกิดและปีใหม่ เรียกได้ว่าเจอกันวันนั้นวันเดียวจบเลยครับ และหนุ่มวินล่ะมาแจมด้วยไหม อยากแจมนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะชวนผมหรือเปล่า ส่วนในเรื่องของขวัญอะไรพวกนี้เนี่ย เดี๋ยวให้พี่ไบร์ทก็คงต้องรอดูก่อน จริงๆคำถามนี้โดนถามมาทุกวันนะ แต่ก็ยังไม่สามารถตอบได้ครับหนุ่มไบร์ทบอกว่าจริงๆน้องมีแอบถามนะว่าอยากได้อะไรไหม ผมก็ยังคิดไม่ออกเหมือนกันเลย ก็ยังไม่ได้บอกเขาครับ คิดว่าถ้าไม่บอกเร็วๆนี้เนี่ย ไม่เลือกสักทีเขาน่าจะเซอร์ไพรส์เองแล้วแหละ แต่จริงๆผมเป็นคนไม่ค่อยซีเรียสในเรื่องวันเกิดเท่าไหร่ครับ คิดว่ามีนัดกินข้าวกันแค่นั้นก็พอครับ คาดหวังจากแฟนคลับไหมเพราะทุกคนเนี่ยพร้อมจัดหนักจัดเต็มเลยนะ คือยังไม่ทราบเลยครับ คือเจอกันในไลฟ์ผมก็เตรียมเพลงไว้ให้ครับ ส่วนในเรื่องทำบุญเนี่ยจริงๆมีโปรเจกต์กับแฟนคลับที่เริ่มกันไปสักพักแล้ว ที่เปิดรับบริจาคกันทั่วโลก เกี่ยวกับเรื่องของสิ่งแวดล้อม ซึ่งก็จะมีหลายโปรเจกต์มากเลยครับ ตอนนี้คือได้มากกว่า สอง ล้านแล้ว ก็เอาไปบริจาคกันทั่วโลกเลยครับ ตอนนี้เนี่ยเริ่มเห็นรูปของเราทั่วเมืองแล้วนะ หนุ่มไบร์ทก็บอกว่าแอบเห็นใน Twitter เหมือนกันครับ ที่เห็นตอนนี้คือเป็นตามท่าเรือ ที่แบบว่าเป็นเหมือนโปรเจกต์ที่ผมได้ไปแอบถ่ายไว้กับทางแฟนคลับ แล้วก็มีเห็นอยู่หน้าลิฟต์ตึกแกรมมี่ อันนี้เหมือนจะเป็นแฟนคลับประเทศเกาหลีมาทำให้เป็นโปรเจกต์วันเกิดนะครับ แฟนคลับเยอะมาก อาจจะมีบางกลุ่มเนี่ยที่ตามไปสถานที่ต่างๆ ที่ไม่ใช่งานด้วย หนุ่มไบร์ทก็บอกว่าล่าสุดมีจองโรงแรมเดียวกันเลยครับ แต่เหมือนว่าเราจะไปห้ามเขาก็ไม่ได้ เพราะเป็นสถานที่ที่เป็นสาธารณะ ซึ่งเขาก็สามารถเข้ามาตรงนี้ได้ครับ แต่ถ้าถามผมก็อยากให้มาเจอกันตามงานมากกว่า คือเรามีแรงเต็มที่มากกว่าครับ ส่วนอะไรข้างนอกก็ขอให้ผมได้พักผ่อน แล้วพอมาเจอพวกคุณในงานเนี่ยผมจะมีแรงอยู่กับพวกคุณแบบเต็มที่เลยครับ และมีความรู้สึกว่าถูกลุกล้ำความเป็นส่วนตัวมากเกินไปไหม หนุ่มไบร์ทบอกว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้ขนาดนั้นนะครับ ยังไม่ได้ถึงเนื้อถึงตัวอะไร ก็อาจจะเช่นบางทีเนี่ยผมเลือกซื้อของอยู่ และจะรู้สึกว่าเหมือนมีคนมาคอยช่วยเลือกอยู่ตลอดครับ มันก็จะแบบยากๆหน่อย มันจะเป็น feel แบบนั้นซะมากกว่า อึดอัดไหม บางทีเนี่ยเราจะซื้อของอยู่กับครอบครัวอยู่ แต่ก็เป็นแบบนี้ หนุ่มไบร์ทบอกว่าก็เกรงใจที่บ้านมากกว่าครับ อย่างเราก็โอเค เพราะว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของงานเราด้วย แต่ที่บ้านเนี่ยเขาบางทีไปซื้อของกับเรา เขาก็ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ เลยจะเป็นแบบแนวเกรงใจที่บ้านซะมากกว่าครับ แม่ผมเองก็จะแบบว่าต้องยังไงดีอะลูก ส่วนผมเองก็ทำได้แค่ยิ้มยิ้มทักทาย แต่ว่าพอพอไปมากๆเข้าเนี่ยเราก็เกรงใจทางร้านด้วยครับ บางทีเราเข้าไปดูของ บางทีก็มาแบบล้อมร้าน หรือว่าตามเข้าไปเต็มร้านเลย ซึ่งอาจจะไปทำให้ลูกค้าท่านอื่นที่มาซื้อของเนี่ยซื้อได้ยาก เราก็เลือกที่จะกลับก็ได้ครับ แล้วเคยคุยเรื่องนี้กับแฟนคลับไหม ในส่วนนี้เนี่ยบางทีก็มีพี่ๆทีมงานที่ดูแลได้เข้าไปพูดบ้างแล้วครับ แต่อย่างที่บอกว่าบางทีไปเดินห้างเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่เขาสามารถเดินได้ เราไม่สามารถจะไปแบบเฮ้ยคุณห้ามมาเดินห้างนี้นะห้างนี้นะก็ไม่ได้ครับและเคยเจอถึงขั้นตามไปถึงบ้านบ้างไหมก็มีนะครับคอนโดผมก็โดนเหมือนกันมีตามไปเหมือนกันแต่ว่าอันนี้เนี่ยต้องคุยกันว่าอย่าตามเลยนะครับไม่อย่างนั้นผมต้องย้ายอีกแล้วนะครับตัวผมเองเนี่ยก็มีพี่ๆที่คอยดูแลไปบอกให้หนุ่มวินก็เสริมว่าผมเองก็เจอคล้ายๆกันครับแต่อย่างที่พี่ไบร์ทบอกเลยว่าบางสถานการณ์เนี่ยมันเป็นสถานที่สาธารณะเราไม่สามารถที่จะไปกีดกันอะไรเขาได้แต่ว่าบางสถานที่ที่มันเป็นส่วนตัวจริงๆอย่างเช่นบ้านหรือคอนโดก็จะให้พี่ๆผู้จัดการเป็นคนเข้าไปคุยซะมากกว่าช่วงนี้คุณแม่ไม่ค่อยอยากไปไหนกับผมแล้วครับหันมาอีกทีก็แบบอ้าวคุณแม่หายไปไหนแล้วคือมาเจอพวกเราที่งานจะดีกว่าครับแล้วเราจะได้มีกำลังใจในการทำงานด้วยครับอีกอย่างเนี่ยเวลาบางทีเราอยู่ข้างนอกอาจจะดูแลพวกคุณได้ไม่เต็มที่เหมือนกับอยู่ในงานครับแหมเรียกได้ว่าก็น่าเห็นใจหนุ่มๆทั้งสองคนจริงๆนะคะแต่ยังไงก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่เสมอไปค่ะ